ครับ ทำไม คือเพิ่งจะเข้ามา ทำไมรอบนี้เปลี่ยนเส้นเอ็น
เราจะพาทุกคนไปวัดเส้าหลินกันครับผม
<laughs> ครั้งแรกที่ถาม มาถึงปุ๊บ อะไรนะพี่ เปลี่ยนเส้นเอ็น ทำไมพี่กระจังเปลี่ยนเส้นเองไปถามเขาเอง <laughs> ทำไมถึงเปลี่ยนเส้นเอ็นครับพี่
ต้องบอกว่า อันนั้นน่ะดิอันนั้นน่ะดินี่แหละนี่แหละ คือต้องบอกว่าหัวข้อนี่ คิดนานนะคือจริงๆมันมีหลายหัวข้อที่แบบคิดเอาไว้นะแต่ผมว่า อันนี้แหละทุกคนจำได้เลยคือปึ้งทุกคนจำได้หมด <laughs> ผมก็ว่าอันเนี้ยน่าโอเคแล้วอะไรเงี้ยอาจจะดูแล้วแบบตลกตลกเนาะแบบเหมือนแบบเฮ้ยวิทยายุทธเลยนะฮะแต่ว่าจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นสไตล์การเทรดกันแล้วกัน
ครับ
คือตัวชื่อเนี่ย เปลี่ยนเส้นเอ็นเนี่ย นะครับมันเป็นวิธีการเทรดรูปแบบหนึ่ง
อืม
นะครับใครที่แบบชอบสาย เขาเรียกอะไรอะ เล่นเด้งอะ
โอ้ยชอบชอบชอบ
เขาเรียกอะไรอะสวิงอะนะฮะ
อ่า
นะครับใครชอบสายเนี้ยแบบย่อๆแล้วอยากเล่นเด้ง
อืม
อย่างเงี้ย เหมาะแบบ เหมาะ มากๆ
ครับ
<laughs> นะครับ
อืม
แล้วก็ใครที่มีปัญหานะฮะสมมติตีฟีโบแบบทุกคนก็ผมว่าตีกันเป็นเยอะถูกไหมตีฟีโบ
ใช่ครับ
แต่ตีแบบไหน เล่นแบบไหน
อืม
นี่แหละ คอร์สนี้มันจะบอกหมดเลย
เฮ้ยอย่างนี้ดีอย่างนี้ดี
นะ คือต้องบอกว่าไอ้ที่เอามาสอนเนี่ยไอ้ตัวเคลื่อนย้ายเส้นเอ็นเนี่ยมันเป็นสไตล์การเทรดรูปแบบหนึ่งนะ
ครับ
เพราะนั้นใคร คนที่เข้ามาเรียนเนี่ยผมกล้าการันตีเลยว่าคุณจะได้วิธีการเทรด
ครับ
แบบ สวิงแบบที่ผมจะสอนในคอร์สนี้เนี่ยรูปแบบหนึ่งเลย นะฮะซึ่งในนี้มันจะมีครบหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะจุดเข้าซื้อ
อืม
จุดเป้าในการออกนะฮะจุดคัดเพราะนั้นถ้าคุณทำตามขั้นตอนตามวิธีตามที่ผมบอกเนี่ยคุณจะไม่มีทางติดหุ้น
ครับ อืมโอ้ยจริงตอนเนี้ย บางตัวเข้ามาเนี่ยปัญหาของบอยส่วนหนึ่ง คือซื้อได้นะแต่มันขายไม่เป็นเนี่ยสิมันหาจังหวะออกไม่ได้
ติดหุ้น ถูกต้องไม่รู้จุดคัดไม่รู้จุดคัดไม่รู้จุดจะออกตรงไหน
ใช่ครับพี่
ตีฟีโบเป็นก็จริงแต่ว่าเอ๊ะ ตีตรงนี้เอ๊ะ เอาตรงไหนอะเอา100 เอา161.5เอ้ย161.8หรือเอา200หรือเอาตรงไหนล่ะ
เออ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
คือให้
อันเนี้ย
ลากฟีโบอะลากเป็นนะแล้วยังไงต่ออ่ะ
ทุกคนลากเป็นหมดไงแต่ปัญหาก็คือตรงนี้ไงว่า
ครับ
การวางแผนวิธีการเทรดแบบไหนล่ะที่ใช้แล้วได้ผลบ่อยๆต้องบอกว่าคือจริงๆเนี่ย
ครับ อืม
มันเป็น เขาเรียกอะไรล่ะจริงๆคือคิดถึงนักเรียนนะเอาตรงๆนะ
ครับ
คิดถึงแบบคือผมเปิดมาหลายคอร์สนะหลายปีแล้วด้วยแหละ
ใช่ใช่เยอะมาก
ก็ไม่ต่ำกว่า20คอร์สแล้วอะไรเงี้ยผมก็คิดว่าถ้าเราเอาเนื้อหาเดิมๆอ่ะนักเรียนเก่าๆเขาก็คงไม่มาเรียนหรอกอะไรเงี้ย
ครับ อืม
คือเรารู้สึกว่าเราอยากจะให้ความรู้ใหม่ๆนะฮะแล้วก็
ครับ
เหมือนเราติดค้างอ่ะว่าแบบเอ๊ะเราอยาก มีเนื้อหาใหม่นะแต่เราก็ ติดนู่นติดนี่ไม่ได้ทำสักทีอะไรเงี้ย
<chuckles>
อันนี้ก็แบบใช้เวลาประมาณ3เดือนเนาะกว่าจะทำสไลด์ตัวนี้เสร็จแล้วก็แบบตั้งคือทำเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็รอพี่ม่อนเปิดนี่แหละนะฮะก็อันนี้เป็นแบบเนื้อหาแบบใหม่สดๆจริงๆนะครับไม่เคยสอนที่ไหนเลยต้องบอกแบบนี้แล้วก็
ครับ ครับ อืม ครับ
ถ้าทุกคนมั่นใจนะคือนักเรียนเก่าๆที่เคยมาอบรมกับผมอะเนาะ
เคยครับ
แล้ว
อืม
เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่ว่ะเฮ้ยแนวทางมันง่ายมันใช้ได้ผลวิธีการดูมัน คือไม่ได้บอก 100% แต่ว่ามันใช้ได้บ่อยๆเห็นบ่อยๆ
ครับ
pattern แบบนี้เห็นบ่อยๆ
อืม
ผมว่าคอร์สนี้คุณไม่ผิดหวังแน่นอนผมกล้าบอกเนี่ยคุณไม่มีผิดหวังแน่นอนครับเพราะว่า
อืม
ทุกๆครั้งที่ผมสอนหรือว่าทำเนื้อหาในการอบรมแต่ละครั้งอ่ะผมจะนึกถึงคนเรียนเสมอ
ครับ
เอาคนเรียนเป็นที่ตั้งเราสอนยากไปเขาไม่รู้เรื่องเขาเสียตังค์ฟรี
ครับ อืม อืม
ถ้าเราเอาเนื้อหาที่แบบกลางๆคุณเอาไปใช้ได้นะฮะโดยมีวิธีขั้นตอนเราบอกให้ชัดเจนผมเชื่อว่าคนที่เรียนได้ประโยชน์เยอะ
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาในส่วนของการเทรดเยอะขึ้นนะฮะซึ่งอันนี้เป็นจุดประสงค์ที่ผม
ครับ อืม
มาเปิดในแต่ละคอร์สเลยนะครับ
ครับพี่
ก็หวังว่าคอร์สเก่าๆน่าจะได้ผลกันไปเนาะ
โอ้ยได้
ผมก็คาดหวังไว้อย่างนั้นนะฮะ
น้องคนนึงล่ะบอกเลยน้องใช้วิชาของพี่ ตัวหนึ่ง ทุกวันนี้ยังใช้อยู่เลย จะรันเทนยังไง
เบิ้ลเครื่องใช่ไหม
อ่าเฮ้ยจังหวะนี้มันใช่อยู่แล้วล่ะเฮ้ยจังหวะนี้
ก็
ไปก่อนละเว้ย
ต้อง เรียนนั่งดูว่าครั้งนี้ไม่ใช่เบิ้ลเครื่องนะฮะ
อ่า
เป็นเนื้อหาใหม่หมดเลยถ้าใครอยากต่อยอดเรื่องของการคือตัวเบิ้ลเครื่องเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการหารอบใหญ่ถูกไหมหารอบใหญ่ๆหาการสะสมอะไรนู่นนี่นั่น
อืมใช่ครับ ชนเทรนด์น่ะ
เน้นอ่ะกินคำใหญ่ๆแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งนี้คือกินคำเล็กๆแต่กินเรื่อยๆไอ้ยะใครชอบแนวนี้แบบ
อืม อ้ยยะ
คือเหมือนกับว่าย่อปุ๊บเด้งปั๊บขายย่อลงมาใหม่เด้งนี่แหละเรียกสายสวิงนะเขาเรียกสายสวิง
อืม ครับ อ่า
ลองมาเรียนรู้ดูครับใครที่ชอบฟีโบเนี่ยผมว่า คอร์สเนี่ยคุณจะ โหเรียกว่าคุณจะ ชัดเจนมากๆในการตี Fibo ทำยังไงให้การวัดเป้าหมายคุณเนี่ย มีประสิทธิภาพแบบ ใช้ได้ผลนะใช้ได้ผลของมันนะฮะอันนี้คุณมั่นใจได้เลยว่าครั้งนี้คุณจะได้วิธีการตี
อืม
Fibo ที่ เป็นแนวทางของผมก็แล้วกันไม่อยากจะบอกว่าโอ้โห 100% นู่นนี่นั่นมันไม่มีใครขนาดนั้นเอาเป็นว่าแนวทางของผมแล้วผมว่าผมใช้แนวนี้แล้วมันมักจะได้ผลอยู่เสมอๆนะครับผม
ได้เลยได้เลยครับ
ว่าโอเคนะลองดูแล้วกันนะครับใครสนใจนะฮะก็ติดต่อทางรายการได้เลยนะครับเป็นเนื้อหาที่แบบ
นี่ 0864902823 ครับหรือจะ add ไลน์มาที่
ใช่ครับ
@bllmi นะครับวันอาทิตย์ที่ 24 เมษายนนะครับมา
ครับ
ปั๊บ
ได้ยินมาแว่วๆว่ายังเหลือที่นั่งอยู่ประมาณสนามฟุตบอลหนึ่ง
<laughs> มันเรียนออนไลน์
เหรอเหรอ
มันเรียนออนไลน์
อ๋อโอเค
<laughs> ได้ครับเคล็ดวิชาเปลี่ยนเส้นเอ็น
ครับผม
บอกแล้ว <laughs> วิชานี้ใหม่เอี่ยมด้วยนะ มา
จริงๆต้อง
ศิษย์เก่าสนใจมาเลย
คือไม่รู้จะพูดไงคือบอกว่าใครที่มีปัญหานะเวลาคุณเข้าแล้วคุณคัดไม่เป็น
ครับ
เข้าแล้วขายไม่เป็น มาเรียนเถอะครับผมมั่นใจมากๆว่าตัวนี้จะช่วยทำให้คุณ
ครับ
เห็นภาพที่ชัดเจนจริงๆแล้วครับแล้วเวลาจุดเข้าซื้อวิธีการเข้าซื้อเนี่ยมันจะมีแผนมี pattern ของมันจริงๆนะฮะอยากให้ทุกคน
ครับ
ลองมาศึกษาดูนะแนวทางที่ผมอยากจะนำเสนอให้นะครับ
ได้ครับพี่อ่ะ ประมาณนี้ตอนจะอันนี้มาดูเอาวันนี้ก่อนเอาเซตเนี่ยพี่
วันนี้ก็
ตีอะไรเนี่ย
เซ็ตจริงๆต้องบอกว่ามันยังเป็นขาขึ้นแหละเนี่ยตามภาพเนาะ แต่ว่า 1,700 ไม่ผ่านสักที
นั่นน่ะสิครับ 1,700 ทีไรมีอาการทุกที
อ๋อ ซึ่งตรงเนี้ยผมก็คืออย่างนี้นะฮะคือถามว่าอยากให้เซ็ตขึ้นแรงๆไหมอยากนะไม่ใช่ไม่อยากนะเพียงแต่ว่าตอน
ก็อยาก
ทุกคนอยากผมก็เห็นไปเถอะไปยิ่ง 1,800 ได้ก็ยิ่งดีไปเถอะอะไรเงี้ยแต่ความเป็นจริงคืออะไรครับตอนนี้เนี่ย ตัวโฟเนี่ยมันเหมือนเป็นลักษณะแบบ เป็นช่วงของผันผวนน่ะเข้ามาเล่นแต่พวกสินค้า commodity ซะส่วนใหญ่ถ้าลองสังเกตดู
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพวก soft commodity นะอย่างเช่น ปาล์มน้ำมันปาล์มนะฮะ
อืม
ถั่วเหลืองเนี่ยขึ้นแรงนะฮะแล้วก็
อืม
น้ำมันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วน้ำมันถ่านหินเลยไม่ต้องพูดพวกนี้ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะฮะคือมันมาเล่นแต่แนวนี้หมดเลยนะถ้าลองสังเกตดูนะครับส่วนหุ้นกลุ่มอื่นเนี่ยค่อนข้างนิ่ง
โอ้
หรือว่าถ้ามาก็มาแบบฉาบฉวยมาแวบๆแล้วไปละอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นผมว่าภาวะตลาดมันจะไม่ค่อยมี
ใช่ครับ
ไม่ค่อยมีเสถียรภาพอ่ะเหมือนแบบ
ครับ
มันควรจะขึ้นด้วยหุ้นหลักๆที่แบบแน่นๆกว่านี้นะฮะเพราะนั้นก็ยังรู้สึกว่าถ้าขึ้นไปบริเวณ
อืม
1,700 เนาะ
ครับ
1,700 ตรงเนี้ยนะฮะถึงประมาณสัก 1,720 โซนบนเนี่ย มันก็ควรจะเป็นจังหวะของการลดพอร์ตลงบ้างนะฮะแล้วก็เผื่อใจนิดนึงว่าสถานการณ์เรื่องของยูเครนรัสเซียเนี่ยมันยังไม่จบนะฮะ
อืม ครับ
การเจรจาต้องบอกว่า ยังหาข้อตรงกลางไม่ได้อะ ผมก็พยายามหารายละเอียดหาข้อมูลอยู่เรื่อยๆนะฮะแต่ต้องยอมรับว่า
ครับ
ตอนนี้ยังไม่มีตรงกลางนะเท่าที่ดูข้อมูลนะครับว่า
อืม ใช่ครับ
ยูเครนอยากเข้ายูโรนะฮะยูเครนอยากเข้ายูโรแต่รัสเซียไม่ยอม นะฮะมัน นั่นแหละตรงกลางตรงไหนผมก็ยัง
<laughs>
ไม่เห็นตรงกลางจริงๆอ่ะนะฮะมันค่อนข้างยากนะฮะดิ
ครับ
วแบบนี้แล้วก็ เรื่องของเศรษฐกิจรัสเซียอีกที่ตอนนี้โดน sanction นะฮะแล้วก็เห็นมีข่าวมาว่าทางธนาคารขนาดใหญ่ของเขาเนี่ย นะฮะเรียกว่าต้องปิดสาขาในส่วนของยุโรปไปเกือบหมดละ
ขาดทุน ครับ
นะฮะเพราะว่าโดน anti โดน
อืม
หลายๆอย่างเลยนะฮะซึ่งทำให้ธนาคารมีโอกาสที่จะ เป๋ๆได้นะฮะเพราะนั้นเนี่ยมันกระทบเป็นวงกว้างพอสมควรนะเพราะว่าแบงก์นี่มันเวลาสมมุติสะเทือนอันนึงมันไม่ใช่สะเทือนอันเดียวแล้วมันจบนะเพราะว่ามันมี
ใช่ ครับ
connection เป็นเรื่องของการทำ
โอ้มันล้มเป็นโดมิโนเลย
มันไม่ถึงกับโดมิโนแต่ว่ามันก็จะมีหลายๆแบงก์ที่มีเรื่องของการปล่อยสินเชื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยร่วมกันนะฮะเพราะนั้นมันก็จะมีผลพอสมควรนะฮะเพราะนั้นอย่างเนี้ยอย่ารีบมั่นใจนะฮะว่าแบบอุ้ยเหตุการณ์มันปกติ
ครับพี่
fund flow เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งรีบนะฮะผมคิดว่ามันยังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออยู่นะครับ fund flow ยังมีโอกาสผันผวนอยู่พอสมควรแม้ว่าตอนนี้เราจะเห็นต่างชาติเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะฮะแต่ว่า
ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามเอางี้ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าต่างชาติกับกองทุนซื้อคู่ อันนี้ถึงจะมั่นใจได้ว่าเซ็ตมันมีโอกาสที่จะไปได้ยาวๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าฝรั่งซื้อแล้วกองทุนขายนะภาพมันเป็นอย่างนี้มาประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วนะ
ต่างชาติ
ฝรั่งซื้อกองทุนขายมาตลอดทางเลยอย่างเงี้ยผมว่ามัน เหมือน กลัวเมื่อไหร่ฝรั่งเงินหมดอ่ะ
<laughs>
แล้วมันจะเนาะเพราะนั้นก็เรามาระวังนิดนึงก็แล้วกันนะฮะก็คือเล่นแบบลักษณะของการเก็งกำไรก็แล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าตัวไหนแบบมีกำไรแล้วก็ถึงจุดที่เราคิดว่าเราโอเคแล้วเราก็ดูจังหวะของการ
ครับ
take profit บ้างนะฮะหรือว่าจะขายสักครึ่งนึงล็อกกำไรก็ควรทำนะฮะ
อืม ครับพี่อ้าวถ้าอย่างนั้นบ้านปูล่ะ เอาไงดีล่ะ
บ้านปูเนี่ยผมคิดว่าราคาเนี่ยมันขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาสวยนะขึ้นมาทะลุกรอบแล้วนะฮะแต่ว่าตรงนี้ก็ขึ้นมาถึงในจุดที่มันเคยเป็นแนวต้านของเขาเนี่ยโซนนี้
ไหนครับ อืม
13 บาท
13 บาท
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็อาจจะมีจังหวะของการแกว่งแกว่งแบบ
ครับ
ไม่ได้ลงนะเพราะถ่านหินยังสูงเนาะมันคงไม่ได้ลงแรงๆแต่ว่ามันจะมีลักษณะของแบบ sideway ละเริ่ม sideway เริ่มแกว่งขึ้นแกว่งลงแล้วนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัว
ครับ
RSI เริ่มเข้า overbought แล้ว
อืม
นะฮะเพราะนั้นก็
ฉะนั้น
เก็งกำไรก็เก็งกำไรนะฮะ
ถ้าใครที่มีอยู่ก็แบ่งขาย
ถ้าขึ้นไปสัก13ก็ดูจังหวะแบ่งขายบ้างก็ได้
โอเคครับขึ้นแต่13แบ่งขาย ได้เลย
อันนี้เราพูดตาม RSI เลยนะฮะเพราะว่าถ้าบอยดูอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ผมขยายให้ดู
โอ้
ตัว RSI เห็นไหมเอ่ยตรงถ้าขึ้นมาตรงเนี้ย
จริงด้วย
เห็นไหมเห็นไหม
ทุกครั้งเลย
เนี่ย high สอง high เนี่ย
อ่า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 
73 74 รอบนี้คือ73นะ
อ่า ครับ
โอ้เพราะนั้นมันก็ถึงจุดที่
โอ้นี่ไม่ได้สังเกตเลยนะเนี่ย
ควรระวังควรระวังควรระวัง
โอ้ ควรระวัง
อ๋อนะฮะก็ระมัดระวังนิดนึง
โอ้ไม่ได้สังเกตเลยขอบคุณครับพี่กระจังโอ้ มัวแต่ ตกใจหู2 วันนี้ขึ้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ได้ดู indicator เลย
ครับผม
อืม
ประมาณนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะฮะแล้วก็ในเรื่องของพวกสินค้า commodity อ่ะเวลามันขึ้นทีแบบ2วันขึ้นมาประมาณ150เหรียญเนาะ
อ่า
เพราะนั้นเรื่องของการพักตัวการย่อตัวมันมีโอกาสละนะฮะเพราะนั้นถ้าเกิดวันไหนเกิดอยู่ดีๆมันลงมาสัก50เหรียญผมว่า
ครับ
มันก็มีโอกาสย่อตัวลงมาได้นะเพราะนั้น commodity มันเป็นอะไรที่สวิงอ่ะมันมีความผันผวนของมันนะเพราะนั้นนักลงทุนก็ต้อง เหมือนแบบ อย่าเขาเรียกอย่าหลงระเริงอ่ะนะครับก็ดูจังหวะนิดนึงนะครับผม
<chuckles> ก็เห็นมันขึ้นก็เลยจะ run trend
run ได้ run ได้ run ได้ไม่เป็นไร run ได้นะฮะแต่ว่า
อ่า
ยังไงก็แต่ไม่ควรหลุดตรงนี้นะ high เดิมตรงที่เขาทำไว้
เท่าไหร่ครับ
12.2 ไม่ควรหลุดถ้าหลุดยังไงก็ต้องล็อกหน่อย
อ่ะจดครับ ห้ามหลุดเท่าไหร่12.2โอเค ได้เลยครับพี่กระจัง อืมเมื่อเช้ามีอะไรอ่ะ ABM
นี่เมื่อเช้าตัวนี้
ตัวไหน
หลายคนบอกเฮ้ยกัจจังเชียร์หุ้นใหญ่
อ๋อ BDM เนี่ย อุ้ยตัวนี้น้องเคยถามนานมากแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหุ้นใหญ่แล้วเป็นไงอ่ะ หุ้นใหญ่ก็เก็งกำไรได้
อืม
นะครับเพราะนั้นถ้า ใครคือต้องเรียนอย่างนี้ด้วยความที่ตอนนี้เม็ดเงินฝรั่งมันยังเข้าอยู่
ครับ
นะครับเราก็ต้องจัดพวกนี้แหละหุ้นใหญ่ๆนะครับคือจะเห็นว่าช่วงหลังๆเนี่ยจะพยายามแนะนำเป็นหุ้นไซส์กลางใหญ่นิดนึงไม่ได้แบบเก็งกำไรจี๊ดจ๊าดนะมันมีแค่บางครั้งนะครับแต่ว่าลองสังเกตดูนะฮะว่าหุ้นลักษณะแบบนี้ช่วงหลังๆเนี่ยค่อนข้างมาได้ดีอย่างเช่นวันนี้ตัวนี้เลยนะตรงๆเลยเนี่ยนะฮะไม่ต้องโต๊ดเลยนะฮะตรงเป๊ะเลยนะฮะ
อืม <laughs>
ขึ้น ใครตามมาก็ยิ้มอ่ะนะฮะมีกำไรทุกคนอันนี้จบเรียบร้อยนะฮะหรือตัวโฮมโปรเนี่ยผมแนะนำแบบตั้งแต่ก้นๆเลยเนี่ยก็
ครับ นี่แหละเป็นตัวที่พลาด
เนี่ยโอ้โหวิ่ง เนี่ยวิ่ง นะ หรือจะ K-Bank รอบก่อนเนาะที่แบบวิ่งตั้งแต่รอบก้นๆอย่างเงี้ยเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่เออเคแบงนี่มาเทก็เคแบงบอยจำได้เลยว่าทำไมเลือกเคแบง
คือหน้าผมจะกลาย
P อะไร
หน้าผมจะเปลี่ยนธนาคารอยู่แล้วเนี่ ย
Price Book Value ใช่ไหมตอนนั้นอ่ะพี่เป็นคนบอกว่า
ใช่
Price Book Value บอยดูสิดูดูดูเออ
PE
PE ด้วย
PE
เออดูสิบอยดู
นะครับก็
โอ้โห
นะครับคือจะเห็นว่าช่วงหลังๆเนี่ยพยายามจะเน้นแบบหุ้นกลางใหญ่นิดนึงเพราะว่าเราเห็นแหละว่าตัวโฟฝรั่งมันยังเข้าเราก็ต้องพยายามหาหุ้นแบบนี้แต่และกลาง
ครับ
มาแนะนำให้นักทุนนะครับแต่ว่าหุ้นเก็งกำไรสัปดาห์ก่อน ABM ก็ไม่ได้แย่นะฮะคือวันที่มันมาแนะนำเนี่ยแดงยอมรับเลยวันนั้นพลาดตรงโดนจรวดเข้าไป
ก็ไม่โอเคก็ยังโอเคอยู่นะ ครับ <laughs> ฟิว
สู้จรวดไม่ไหว หลุดเลยนะก็แต่ว่าเป็นไงฮะก็
<laughs> ครับ กลับมาแล้ว
พอเวลามันมานะถ้าหุ้นมันมี story หรือมันยังโอเคเนี่ยมันก็จะมาได้อย่างเงี้ยนะก็ถือว่า
ครับ
เอาเป็นว่าก็ผิดวันนั้นแต่ว่าถ้าใครถือได้ก็วันนี้ก็
ไม่หรอก
happy กันไป
ที่นักลงทุนเขาอาจยังจำภาพว่าพี่กระจังมาปุ๊บนี่ต้องเป็นหุ้นซิ่งหุ้นซิ่ง
ก็มีพยายามอยากหาหุ้นซิ่งให้เนาะแต่ว่า มันค่อนคือก็ต้องบอกว่ามันแล้วแต่ timing ด้วยตอนนี้คือ timing คือเราเล่นกับ flow ฝรั่งถูกไหมเพราะว่า
ครับ
กองทุนขายรายย่อยขาย prop trade ไม่ต้องลุ้นเขาเพราะว่าเขามาไปไปถ
คูรับ
กไหมเพราะนั้นเราต้องเล่นกับ flow ฝรั่งเพราะนั้นถ้าเล่นกับ flow ฝรั่งเราจะไปเอาหุ้นเล็กจี๊ดจ๊าดฝรั่งไม่เล่นด้วยนี่เราก็ต้องหาหุ้นที่เป็นไซส์กลางใหญ่นิดนึงนะฮะแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามเดี๋ยวถ้าฝรั่งหยุดแล้วเป็นพวกรายย่อยเล่นกันเองนะอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีหุ้นเล็กๆเก็งกำไรมาให้นะฮะก็
ครับ อื ม ครับพี่
แล้วแต่จังหวะนะนิดนึงนะฮะ
อืมได้ครับแล้วพรุ่งนี้อะมีป่ะ พรุ่งนี้
แล้วก็นักทุนเหมือน UBE เนาะที่ตอนนู้นที่เคยแนะนำไว้วันนี้ก็เริ่มมาแล้วนะ
อ่ะ มาแล้ว
ก็อาจจะขาดทุนน้อยลงขาดทุนน้อยลง
อ๋อใช่นี่พี่สุดาถามพอดีเลย UBE
ครับผม
อ่า
ก็ถืออีกนิดนึงถืออีกนิดนึงนะครับผม
อืม
นะฮะ
ครับ
วันนี้เหมือนจะมี meeting มานะฮะดูทรายแล้วก็ค่อนข้างเป็น positive นะฮะเพราะว่ายูเครนเนี่ยพอมีเรื่องของตัวสงครามเนี่ย ก็ทำให้เหมือนกับว่าตัวการสั่งซื้อมัน shift มาส่วน มาที่ไทยอยู่พอสมควรก็เลยทำให้ได้ประโยชน์มานะฮะแต่ว่าก็ตัวนี้ก็ต้องยอมรับว่าโอ้โหงบออกมาดีเหมือนที่คาดเลยนะแต่ว่าโอ้โหราคาหุ้นไม่ค่อยยอมวิ่งเลยนะฮะถ้ายังไงรอบนี้ขึ้นไปแล้วพอมีกำไรก็อาจจะดูจังหวะเปลี่ยนตัวนิดนึงก็แล้วกันนะครับ
ครับอืม อืม ได้ครับ
โอ้เล่นยากฮะต้องยอมรับว่าเล่นยากกำไรมาดีแต่ไม่ยอมวิ่งเลยนะฮะก็อาจจะเปลี่ยนตัวไปก็แล้วกันนะฮะแต่ว่าตรงนี้ก็ขาดทุนไม่เยอะนะฮะ
อืม ครับ อืม เย็นนี้มีให้สักตัวไหมครับพี่
เย็นนี้หรอเย็นนี้ผมมองกลุ่มที่เป็นนี่เนาะก็ยังชอบในส่วนของที่เป็นค้าปลีกอยู่เนาะ ชอบ global นะฮะglobal
Global
นะฮะ คือทำไมชอบครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย
มันไปแล้ว
โอ้โหดูสิ มันไปละดูโฮม
ก็ไปนะ
ดูโฮม ก็มาแล้วใช่ครับก็เหลือแต่ตัวนี้ที่มันดูแล้วยัง กระดึกกระดักกระดึกกระดักคือมันก็มาระดับหนึ่งแต่ว่ามันยังเหมือนยังพอมีแกปให้วิ่งได้
อืม
นะฮะเพราะนั้นถ้าใครชอบค้าปลีกซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าค้าปลีกดีนะเพราะว่า Q4 ออกมาดีกันเกือบหมดเลย
ครับ
Sentiment Q1 ก็ยังดี นะฮะก็เนี่ยผมว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจ
อืม
ลองจับตากันไว้นะครับแล้วก็ถ้าพอมีกำไรก็อย่าลืมเจียดเงิน
ครับ <chuckles> เคล็ดวิชาเปลี่ยนเส้นเอ็นอืม
มาลงคอร์ส มาสนุกเขาเรียกอะไรมาไปเที่ยวเส้าหลินกัน
<laughs> แล้วเข้าออกอะไรยังไงล่ะ global เนี่ย
ผมว่าแนวรับก็สัก20เนาะ
อ่า
ประมาณแถว20แล้วก็แนวออกก็ประมาณแถว21บาทนะฮะโซนเนี้ย
ด้านบน21นะครับ
ครับผม
ได้ครับพี่กัจจังอ่ะก่อนไป เอาฝาก อ๋อนี่พี่สุพรน่าจะมีกำไรจากดูโฮมมาได้เมื่อกี้เห็นพี่กระจังเปิดอ่ะดูโฮมดูโฮมให้หน่อยครับพี่กระจัง
ดูโฮมเป็นหุ้นที่ผมแนะนำตอนช่วงบ่ายเลย
เหรอครับ เอาทำไมไม่บอกกันเลยไม่กระซิบกันเลย
ใช่กับตัว IMH เนี่ยฮะวิ่ งแรงๆมาคู่เลย
อ้าวอันนี้อะไรครับ IMF
IMH ฮะใช่เป็นหุ้นโรงพยาบาลนะฮะ
อือฮึ
ดูโฮมพอดีพรุ่งนี้ขึ้น XD เนาะเพราะนั้นวันนี้ใครซื้อไปก็พรุ่งนี้ก็ได้ XD ไปก็คงจะนิ่งๆแหละ
ครับ
ครับผม
เอ๊ะ เห็นปกติแล้วเวลา XD แล้วหุ้นมันจะลงไหม
ก็ลงแต่ว่าก็ลง คืออย่างนี้ถ้า sentiment โดยรวมของหุ้นตัวนั้นยังดี
อ่า
ผมเชื่อว่ามันมีโอกาสที่จะได้ X ฟรีมีโอกาสนะไม่ได้บอกว่าจะได้
อืม
มีโอกาสนะฮะก็ตอนนี้ผมยังเชื่อว่าตัวดูโฮม Global Home Pro มันไปไกลแล้วไม่ค่อยอยากมาแนะนำแล้วช่วงนี้นะครับ
ครับ
Home Pro ก็ดูจังหวะล็อกกำไรกันไปแล้วก็ถ้าจะโยกนะสมมุติว่า Home Pro ตอนนู้นที่แนะนำไว้นะฮะแล้วอยากจะโยกตัวแต่อยากได้กลุ่มนี้นะ
ครับ อืม
ก็ดูนี่แหละฮะ Global ดูโฮม
อืม
สวิตช์มา
Global ดูโฮม
แต่ว่าถ้าถามว่าตอนนี้แอบชอบตัวไหนมากกว่าแอบชอบ global มากกว่าเพราะว่าเหมือน upside มันยังเปิดมากกว่าตามกราฟ
ได้เลยนี่แหละชอบตรงนี้แหละ <chuckles> ได้เลยครับพี่กระจังอ่ะ ก็ไปทีเฟกครับทีเฟก
ที่เฟกอ๋อที่เฟกจริงๆก็ยังอยู่ในช่วงย่อ long แหละ นะฮะย่อ long ก็มันยังยืนเส้น10วันอยู่ตลอดเลยเห็นไหม ก็ยังไม่ได้มีอะไรที่เสียทิศทางนะฮะ
ครับ
ยกเว้นว่าจะหลุดโลวันก่อนนะประมาณสัก101 1013 1013
1013ครับ
ประมาณสัก10จุดก็แล้วกันถ้าหลุดตรงนั้นก็ต้องยอม
ได้ครับพี่กระจังครบถ้วน
เนี่ยก็ไม่มีอะไรนึงน่าจะคือจริงๆต้องบอกว่าหุ้นที่แนะนำไปส่วนใหญ่น่าจะออกกันได้หมดนะไม่เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้ไม่ได้ติดค้างอะไรกับหุ้นที่แนะนำเลยคือแบบรู้สึกว่าทำไมสบายใจไม่ติดอะไรเลย
ไม่แล้ว ครบแล้ว ครบแล้ว
มันโอเคเลยอ่ะแบบช่วงนี้ถือว่าสงสัยจะ
กำลังเข้าเลยนะกำลังเข้าข้อเลย
ช่วง เข้าแบบ แนะนำแล้วก็หุ้นไปได้อะไรเงี้ยเลยสบายใจนะเพราะว่ารายการนี้นี่ต้องบอกว่า เวลาออกแล้วติดนี่เครียดมากนะกลายเป็นแบบหุ้นมาประทับหน้าเราไว้เลยนะออกมาคำถามหุ้นตัวนี้มันจะมา
มารอเลยล่ะเรียกว่ามารอเลยอ่ะ
ตลอด นะ
มาเคลียร์หน่อยสิ
แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีนะแสดงว่าให้แล้วถูกก็เลยไม่ค่อยติดกัน
ได้เลยครับได้เลย พี่ๆถ้าอยากจะตามก็มี global นะพี่กระจังชอบ global
ผมมองว่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะฮะช่วงนี้ก็ค้าปลีกยังมาได้อยู่
โอเค ได้ครับพี่กระจังวันนี้ขอบคุณพี่กระจังมากเลยนะครับ
ได้ครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่กระจังด้วยนะครับ